ท่านผู้ชมยังอยู่กับชี้ชัดจัดเต็มปฏิรูปประเทศไทยนะครับยังว่ากันด้วยเรื่องของทัศนะเกี่ยวกับการอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกวันที่2นะฮะวันนี้โหมดการเมืองนะฮะยังไม่อยากไปไหนเลยเพราะว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันต่อนะครับวันนี้นอกจากที่มาของนายกรัฐมนตรีเปิดกว้างแล้วส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็สสนะครับก็จะมีทั้งแบบเขตสัดส่วนนะเป็น Open List เดี๋ยวก็ว่ากันต่อนะครับระบบเลือกตั้งถือว่ามีที่มาที่ไปค่อนข้างที่จะกว้างมากขึ้นตอนนี้มีเรื่องของกลุ่มการเมืองเข้ามาแทรกด้วยกลุ่มการเมืองเนี่ยจะมาสู้กับพรรคการเมืองจะสู้ได้เหรอฮะท่านเดโชฮะ
สู้ได้หรือไม่ได้ผมไม่ทราบนะครับแต่มันกลุ่มการเมือง
ครับ
คืออะไรผม ไม่เข้าใจ ผมยังไม่คิดว่า ไปเทียบกับพรรคการเมืองได้อย่างไรพรรคการเมืองต้องมีระเบียบ
ครับ
คำถามว่ากลุ่มการเมืองมีกฎเกณฑ์กติกาควบคุมกันอย่างไรผมไม่ทราบ
ครับ
ไม่ทราบที่มาของความคิดอันนี้นะครับแต่ถ้าพรรคการเมืองเขามีระเบียบข้อบังคับมีกฎหมายเรียบร้อยทีเดียวว่าการจะตั้งกลุ่มพรรคการเมืองได้ต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น มีการควบคุมชัดเจน
ครับ
แต่ถ้ากลุ่มเนี่ยผมไม่ทราบ ถ้ากลุ่มเนี่ย แล้วมีกฎเกณฑ์ที่จะควบคุมกันอย่างไร
อ่านออกไหมฮะอ่านความคิดของกรรมาธิการออกไหมครับทำไมถึงให้เปิดโอกาสให้กลุ่มการเมืองมาสู้ในศึกชิงเก้าอี้สส
คือ ความผม พยายามอ่านนะผมแปลความว่าของท่านอาจารย์ในความจริงผมของท่านอาจารย์ก็คือการเมืองภาคการมีส่วนร่วม
ครับ
ซึ่งเป็นกระบวนการที่จะต้องส่งเกิดให้มันเกิดขึ้นมา
ครับ
ซึ่งเขาไม่ใช่พรรคการเมือง ภาคการมีส่วนร่วมของประชาชนแต่เป็นกลุ่มการเมือง ที่จะต้องเกิดขึ้นต้องสร้างให้เกิดขึ้นให้คนในชาติเกิดขึ้น แล้วก็มีสถาบัน พัฒนาการเมืองเขาควบคุมกำกับอยู่
ฮะ
ดูแลอยู่ถ้าอย่างนั้นได้
ครับ
แต่เขาไม่มาเล่นการเมืองเป็นพรรคการเมืองตัวแทนคนละเรื่องเลย
ไม่ได้ไปชิงเก้าอี้สสนะ
ไม่ใช่ไปชิงเก้าอี้สส
ครับ
คนละเรื่องเป็นพรรคการเมืองการเมืองภาคการมีส่วนร่วม เพื่อเดินทางไปสู่แนวทางการพัฒนาประชาธิปไตยซึ่งจะมีขั้นตอนของมัน
ครับ
เพราะขณะนี้มัน จะออกการเมืองแบบตัวแทนไปสู่การเมืองการมีส่วนร่วมไปสู่การเมืองแบบตรง
ครับ
มันหนีไม่พ้นนะครับไม่พ้นนะครับยิ่งโลกยุคนี้คุณ connect ได้คนได้ทั่วโลกอย่าว่าแต่ในประเทศหนึ่งเลย
ครับ
connect คนได้ทั่วโลกและเรื่องไงแต่ไม่เอาประชาธิปไตยแบบตรง แบบตรงคืออะไร ก็คือประชามติ มากขึ้น ตามประชาชน
ครับ
โดยตรงเขาออกเสียงได้โดยตรงชัดแจ้ง ของสถาบันนี้ก็ทำได้สบายมากอยากจะตัดสินปัญหายังไงง่ายเหลือเกินสมาร์ทโฟนของท่านเนี่ยสามารถจะ
ฮะ
reach คนได้ทั้งหมด65ล้านคนคำตอบภายใน15นาทีตอบเรียบร้อย
ครับ
เขาไม่ต้องเดือดร้อนมาขึ้นมาที่ poll station แต่อย่างใด อยู่ที่บ้านกดคำตอบก็ยังได้ล็อก ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
นี่คือเจตนารมณ์ที่ควรจะเป็น
ควรจะเป็นเช่นนั้น
แต่วันนี้เนื้อหาจริงๆก็คือเปิดโอกาสให้กลุ่มการเมืองเข้ามาชิงเก้าอี้สสอาจารย์ธีรพัฒน์มองไงฮะ
ครับ คือผมว่าเดิมเนี่ยมันมีแนวคิดที่จะให้ผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
นะครับสสเนี่ยสมัครโดยอิสระ ไม่สังกัดพรรค
ครับ
แต่เผอิญที่ผ่านมามันก็มีบทเรียนเยอะ ว่ามีการ ขายตัวกันในสภาบ้างอะไรบ้าง
ฮะ
และขณะเดียวกันก็อาจจะรู้สึกว่าจะทำให้เสถียรภาพทางการเมืองยิ่งแย่ลงไปใหญ่เลย ถูกไหมฮะเพราะว่ามันจะมีสสอิสระอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
ก็อาจจะมีผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเปิดโอกาสให้สมัครโดยอิสระไหมในแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าถ้ากรณีนี้เนี่ยก็คงจะหมายถึงว่าต้องการให้มีการรวมตัวกันของ บุคคลซึ่งเป็นกลุ่มก่อนซึ่งอาจจะพัฒนาเป็นพรรคการเมืองในภายหลัง
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้และแน่นอนนะครับผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการสมัครรับเลือกตั้งโดยอิสระซึ่งมันก็อาจจะ มีสภาซึ่งมีทั้งสสที่สังกัดพรรค มีทั้งสสที่อยู่ในสังกัดกลุ่มการเมือง
ครับ
นะครับและถ้าเปิดโอกาสให้สมัครโดยอิสระก็อาจจะมีสสเป็นปัจเจกบุคคลด้วยเนี่ยก็มองภาพรวมของสภาเนี่ยนะครับโอ้มันก็จะเป็น ความแตกต่างหลากหลายเยอะเหลือเกิน
วันนี้คนกังวลมากกว่านั้น
ซึ่ง มันจะนำไปสู่รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลผสมแน่นอนแล้วก็
ฮะ จะยิ่งหนักเข้าไปเลย
ครับ
วันนี้คนมองหนักไปกว่านั้นนะฮะก็คือบางกลุ่มการเมืองบางเสื้อสีเขาเป็นเจ้าถิ่นที่นี่บางเสื้อสีเป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะฮะคนละสีคนละขั้วเดี๋ยวจะมาเจอกันสนามการเมืองอย่างนี้มีโอกาสไหมฮะ
ครับ เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
ครับ เพราะฉะนั้นการเมืองถ้าเกิดในลักษณะนี้เนี่ยอาจารย์เดโชมองว่ามันจะยิ่งสร้างปัญหาให้เกิดความอ่อนแอจะเป็นกับรัฐบาลเองด้วยหรือเปล่ากับการเมืองไทยด้วยหรือเปล่าฮะ
ผมว่าไม่ครับ
ครับ
ผมว่าไม่หรอกครับนักการเมือง เขาคงแก้ไขกันมั้ง
น่าจะมีทางออก
รัฐธรรมนูญถ้าเขาออกอย่างนี้แหละครับ
ครับ
เขาแก้แน่ ถ้าออกอย่างนี้
นักการเมือง
ถ้าไม่ปรับปรุงแก้ไขอย่างไรเลยนะครับออกตามร่างอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้ฮะจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ออกแก้แน่
ใครแก้ฮะคนที่จะมาใหม่
อ๋อแน่นอน
รัฐบาลใหม่
แน่นอนครับ
ครับ
พวกเลือกตั้งเหรอครับ
ครับ
มาถึงก็แก้แน่
เป้าประสงค์เขาอยากจะให้มี
ไม่ใช่มาถึงก็แก้นะ
ฮะ
แม้กระทั่งเวลาเขาหาเสียง เขาจะเอาเรื่องนี้แหละ ไปเป็นประเด็นในการหาเสียง บอกเลือกผมสิจะไปแก้รัฐธรรมนูญ คอยดู
แล้วคาดการณ์ว่าคนจะเห็นด้วย
อ๋อแน่นอนถ้าไม่ฉะนั้นก็ทดลองทำประชามติเสียตั้งแต่บัดนี้
ครับ
เพื่อสร้างความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญตั้งแต่บัดนี้
เขาต้องการที่จะแก้ปัญหาการซื้อเสียงอันนี้จะเกี่ยวข้องหรือเปล่าหรือจะกลายเป็นว่าการซื้อเสียงจะหนักขึ้นคือเดิมทีเนี่ยซื้อสมมตินะฮะซื้อเพื่อแข่งกับพรรคคู่แข่งแต่คราวนี้ต้องยิ่งแข่งกับกลุ่มการเมืองเข้าไปด้วยฮะจะเป็นอย่างนั้นไหมอาจารย์ฮะ
ผมว่าคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
ครับ
การซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะครับในประเด็นเรื่องกลุ่มการเมือง
กลุ่มการเมืองครับผม
นะครับผมคิดว่า ผมยังมองว่า จะทำให้สภาเนี่ย
ครับ
มัน ไม่ได้มีลักษณะ ของความเป็นกลุ่มก้อน อย่าลืมนะว่าระบอบรัฐสภาแบบอังกฤษประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือมีสองพรรคใหญ่ๆ
ครับ
ผลัดเปลี่ยนกันเป็นรัฐบาลนะ ฝรั่งเศสเอาอังกฤษไปใช้ยืมไปใช้ไม่ประสบความสำเร็จ ประเทศไทยอาจจะคล้ายๆฝรั่งเศส
ครับ
ก็คือเรามีความคิดหลากหลาย เพราะฉะนั้นยิ่งทำให้สภามันแตกกันไปย่อยกันไปมากเท่าไหร่นี้นะครับ โอกาสที่จะมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพก็ยิ่งเป็นไปได้ยาก
ครับ
เมื่อไม่มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมันก็ต้องมีการยุบสภาบ่อยมี พูดง่ายๆคือมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย ไม่ยุบสภาก็มีเปลี่ยนรัฐบาล อยู่ได้ไม่นานอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วถามว่า รัฐบาล โดยร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นแบบนี้ก็ทำอะไรได้ยากอยู่แล้ว เพราะว่ามีองค์กรที่จัดตั้งขึ้นใหม่จะมาทำให้หมด ถูกไหมครับ
ครับ
จะมีสภาขับเคลื่อนมาทำบ้างนะครับ จะมีองค์กรอะไรอะสมัชชาบ้างอะไรบ้างจะมาทำเนี่ยผมถามว่ารัฐบาลเนี่ย ก็ทำอะไรได้ลำบากอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ยิ่งไม่มีประสิทธิ์ไม่มีเสถียรภาพ ก็ยิ่งไม่มีโอกาสที่จะทำงานได้ผล ประชาธิปไตย ซึ่งเราพยายามจะใช้ระบบรัฐสภาเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้ยาก
เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญคราวนี้นะฮะเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะให้ประชาชน เป็นใหญ่มากขึ้นนะแต่ว่ามีอดีตรัฐมนตรีช่วยแรงงานท่านลดาวัลย์วงศ์ศรีวงศ์นะฮะท่านบอกว่ายิ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์น้อยลงด้วยอย่างการเลือกตั้งสวเดิมทีเราก็เลือกตั้งแต่คราวนี้เนี่ยจะมาจากข้าราชการสาขาอาชีพแล้วก็การคัดกรองก่อนที่จะได้เลือกตั้งเท่ากับว่ายิ่งห่างไกลนะฮะรวมถึง <coughs> กลุ่มองค์กรใหม่ๆสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติอะไรก็แล้วแต่อันนี้ยิ่งทำให้ประชาชนเนี่ยห่างไกลความเป็นใหญ่มากขึ้นไหมฮะอาจารย์ธีรพัฒน์ฮะ
ครับคือประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมเป็นห่วงมาก
ครับ
คือด้วยโวหารที่ว่า จะให้พลเมืองเป็นใหญ่
ครับ
แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าพลเมืองไม่ได้เป็นใหญ่อย่างที่ว่า ประการแรกสุดเลยคือเราจะเห็นได้ว่าอย่างที่ผมตั้งคำถามที่สองเนี่ยว่าจะทำอย่างไรให้เกิดระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงและยั่งยืนได้อย่างไรเนี่ย
ครับ
นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องให้ประชาชนเนี่ยนะครับหรือพลเมืองทั้งหลายเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยซึ่งตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่เยาวชน นักเรียน
ครับ
นิสิตนักศึกษาเนี่ยมันจึงจะเกิดกระบวนการอบรมกล่อมเกลาเกิดวัฒนธรรมทางการเมืองที่เอื้อต่อระบอบประชาธิปไตยแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขียนไว้ผมอ่านดูเพียงแค่มาตราหรือหนึ่งมาตราเท่านั้นเองครับ
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่าจดเอาไว้นะครับมาตราอะไรนี้นะครับ มาตราที่ เข้าใจว่า26ฮะมาตราที่26เนี่ยเขียนไว้สั้นๆน่ะ
ครับ
ว่ารัฐจะต้องมีหน้าที่ในการให้การศึกษาอบรมอะไรต่างๆให้มีค่านิยมประชาธิปไตยอะไรต่างๆนี้นะครับ มันจะเกิดได้ยังไงครับ
ครับ
ถ้าเราเขียนแบบนี้ไม่มีทางนะ ในขณะเดียวกันมันพิสูจน์มาได้ว่าหลายประเทศประสบความสำเร็จเช่นเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีเกาหลีใต้ก็ดีนี่นะครับมันเกิดจาก การที่เขาเรียกว่า ให้การศึกษาทางการเมืองเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองในระบบประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
นะครับเขาเรียกว่า civic education เนี่ยนะครับ
ของเราไม่มีนะฮะ
ของเราไม่มีฮะเราไปดูสิครับทุกวันนี้กระทรวงศึกษาเนี่ย
ครับ
เน้นสอนนักเรียนให้เป็น คนดีกับคนเก่งแต่ไม่ได้สอนให้เป็นนักประชาธิปไตย
ครับ
อย่าลืมนะว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่มี DNA ประชาธิปไตยตั้งแต่เกิดนะครับต้องสร้างมันต้องอบรมต้องบ่มเพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
หน้าที่ความรับผิดชอบระเบียบวินัยการเคารพสิทธิเสรีภาพซึ่งการรายการต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเขียนอย่างที่เขียนอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีทางที่จะปรากฏเป็นรูปธรรมเลยครับผมว่าตรงนี้ครับคือปัญหาใหญ่ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม ครับ ท่านเดโชฮะการที่ประชาชนจะเป็นใหญ่แปลว่าเราต้องเลือกตั้งประชาชนต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งทุกรูปแบบทุกองค์กรอย่างนั้นผมอธิบายถูกไหมฮะ
คือประชาชนจะเป็นใหญ่หรือไม่เป็นใหญ่เนี่ยไม่มีการเสกสรรขึ้นมาโดยบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ครับ ครับ
สร้างขึ้นมาบอกฉันจะให้เธอเป็นใหญ่ได้และเขาจะเป็นใหญ่ขึ้นมาไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ ความจริงใจของเราความคืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
ครับ
แล้วท่านปฏิเสธปวงชนชาวไทยได้อย่างไร ขณะนี้ท่านคิดว่าปวงชนชาวไทยเจ้าของอำนาจอธิปไตยยังไม่ใหญ่พองั้น
ครับ
ยังไม่ดีพองั้นน่ะ นี่คือเริ่มดูถูกประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยตั้งแต่เบื้อง
อาจจะเกี่ยวเนื่องกับนี่ฮะที่อาจารย์ธีรพัฒน์บอกว่าคนไทยการศึกษายังไม่สูงพอ
ผมบอกแล้วไง
ครับ
ท่านปฏิวัติมาเปลี่ยนแปลงการปกครองมา85 ปีมาแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนมีมหาวิทยาลัยเดียวในประเทศไทยบัดนี้มี100 มหาวิทยาลัยบัดนี้คนในชาติทั้งหมดเมื่อก่อนขอเวลา10 ปี
ครับ
ขอเวลา10 ปีให้คนอ่านออกเขียนได้ครึ่งประเทศก็พอแล้วแล้วก็พอแล้ว ขณะนี้ผ่านมาแล้วจนกระทั่งด็อกเตอร์เนี่ยกระแทกไหลกันกลางถนนไม่รู้จะเท่าไหร่แต่เท่าไหร่แล้วก็ยังบอกว่ายังไม่มีการศึกษาอีก
ครับ
ชาวนาเดี๋ยวนี้เขาใช้สมาร์ทโฟน
ฮะ
เขาติดต่อกันหมดแล้ว เขาใช้เน็ตเป็นแล้ว
แปลว่าควรไว้ใจประชาชน
ไม่ควรเคารพประชาชน
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าเขายังไม่คิดไม่เป็นเลือกผู้แทนไม่เป็นซื้อเสียง นี่คือไม่เคารพประชาชนเลย
ครับ
และบอกว่า พลเมืองไม่ดีจะต้องสร้างพลเมืองให้ดี
ครับ
ผมว่าใคร แต่จะสร้างองค์กรใหม่ขึ้นมา แล้วองค์กรหลัก พระพุทธศาสนาที่เราเป็นองค์กรหลัก ที่สร้างพลเมืองมาตลอดกี่ปีมาแล้วเป็นพันปีมาแล้ว รักษาบ้านเมืองมาอยู่อย่างนี้ตลอดเป็น
ครับ
พันปีมาแล้ว ก็คนเป็นคนดี คนไทยคนดี ทำไมจะไม่ดี ถ้าคิดว่าคนไทยไม่ดี
ครับ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงฮะ
ฮะ
ดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตพักท่านเดโชสักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูว่าถ้าเราจะเดินต่อรัฐธรรมนูญควรจะเป็นไปในทิศทางไหนนะช่วงหน้าครับชี้ชัดจัดเต็มครับ